สำหรับในช่วงนี้ค่ะเรามาพูดถึงเรื่องราวของสุขภาพกันหน่อยถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังตามข่าวอยู่ในช่วงนี้ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะกับเชื้อ “โนโรไวรัสค่ะซึ่งต้องบอกว่าเอ่อเชื้อตัวนี้เนี่ยมักจะระบาดในช่วงนี้แหละคุณผู้ฟังติดต่อจากการบริโภคอาหารน้ำดื่มหรือว่าน้ำแข็งที่มีการปนเปื้อนเชื้อรวมไปถึงการหายใจเอาละอองฝอยของเชื้อเข้าสู่ร่างกายหรือบางครั้งเนี่ยมือเราเนี่ยแหละคุณผู้ฟังตัวดีเลยไปสัมผัสกับพื้นผิวของเล่นต่างๆที่มันอาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อแล้วก็หยิบจับอาหารที่มันอาจจะมีการปนเปื้อนเนี่ยแหละคุณผู้ฟังแล้วก็นำเข้าปากแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังว่าทำให้เรานั้นรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายซึ่งส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ฟังเชื้อนี้นะถ้ารับเชื้อเข้าไปแล้วอาการหลักๆก็คือจะเป็นในส่วนของการอาเจียนแล้วก็การอุจจาระร่วงค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งต้องบอกว่าเชื้อ “โนโรไวรัสตัวนี้เนี่ยคุณผู้ฟังมักจะระบาดในกลุ่มของเด็กนักเรียนแล้วก็ระบาดในสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มของผู้คนจำนวนมากๆค่ะฉะนั้นการรับประทานอาหารและน้ำร่วมกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ขอให้หลีกเลี่ยงแล้วก็การดื่มน้ำหรือว่าการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเชื้อก่อโรคที่จะติดต่อทางอาหารและน้ำค่ะไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสพยาธิประกอบกับสภาพอากาศที่มันมีความชื้นและความเย็นก็จะเหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของเชื้อก่อโรคบางชนิดด้วยโดยเฉพาะไวรัสนี่จึงเป็นสาเหตุให้เกิดการเจ็บป่วยด้วยโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันได้ค่ะผู้ฟังซึ่งเรื่องราวนี้ค่ะนายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบสองจังหวัดสงขลาได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะแล้วก็ฝากเตือนถึงพี่น้องประชาชนด้วยความห่วงใยค่ะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนยึดหลักสุกร้อนสะอาดค่ะเพื่อจะป้องกันเชื้อ “โนโรไวรัสสุกเนี่ยหมายถึงรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ไม่รับประทานอาหารดิบๆสุกๆหรือกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะอาหารดิบเนี่ยตัดทิ้งได้เลยต้องรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆเลยค่ะผู้ฟัง ส่วนคำว่าร้อนเนี่ยแน่นอนแหละอาหารที่ปรุงสุกแล้วเก็บไว้นานเกินสองชั่วโมงอันนี้ถือว่าไม่ร้อนแล้วนะคุณผู้ฟังต้องนำมาอุ่นจนร้อนอย่างทั่วถึงก่อนที่จะนำมารับประทานค่ะอันนี้ก็เป็นคำว่าสุกคำว่าร้อนแล้วส่วนคำสุดท้ายค่ะคำว่าสะอาดฟ้าใสว่าทุกคนรู้อยู่แล้วความสะอาดในการปรุงประกอบอาหารนั้นก็เรื่องนึงอีกอย่างนึงที่ไม่อยากให้ลืมไปก็คือความสะอาดของมือเราเนี่ยแหละค่ะควรจะต้องล้างมือด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดทุกครั้งก่อนจะปรุงประกอบอาหารนะคะรวมไปถึงหลังจากที่เราได้มีการเข้าห้องน้ำไปปฏิบัติภารกิจต่างๆในห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าบางครั้งเข้าห้องน้ำไปไปหยิบจับนู่นจับนี่มันอาจจะมีสิ่งสกปรกเนี่ยติดมือมาด้วยก็อยากจะให้ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งค่ะคุณผู้ฟัง รวมถึงการเลือกรับประทานอาหารแล้วก็บริโภคน้ำดื่มนะคะที่มีความสะอาดค่ะในส่วนของน้ำแข็งเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองข้ามไปนะจริงๆน้ำแข็งเนี่ยก็ควรจะต้องให้ความสำคัญเรื่องของความสะอาดได้มาตรฐานด้วยถ้าไปซื้อน้ำแข็งตามร้านเนี่ยก็ให้ดูค่ะว่ามีเครื่องหมายอย.หรือว่า จี เอ็ม พี อยู่ข้างๆถุงด้วยหรือเปล่านะคะในส่วนของน้ำดื่มค่ะถ้าเป็นไปได้ให้ดื่มน้ำที่ต้มสุกนะคะสำหรับน้ำดื่มที่เราไปกดตามตู้อย่างเงี้ยก็จะต้องดูหน่อยละกันว่าตู้กดน้ำนั้นๆเนี่ยมันมีความสะอาดไหมเขาทำความสะอาดบ่อยหรือเปล่ามีการตรวจสอบคุณภาพของไส้กรองเป็นประจำหรือไม่เพื่อให้น้ำที่เราจะนำมาดื่มทุกครั้งเนี่ยมันสะอาดปราศจากเชื้อจริงๆค่ะคุณผู้ฟังในส่วนของตู้กดน้ำเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ฟังให้ดูบริเวณรอบๆบริเวณของหัวจ่ายน้ำว่ามันมีตะไคร่ขึ้นเขียวอยู่หรือเปล่าถ้ามีตะไคร่เขียวอยู่แบบนั้นมีน้ำเจิ่งนองมีคราบสีน้ำตาลอะไรอยู่ให้ข้ามตู้นี้ไปเลยค่ะไปหาตู้ใหม่ที่เรารู้สึกว่าดูภายนอกก็เห็นว่าสะอาดเพราะถ้าภายนอกไม่สะอาดภายในจะเหลืออะไรล่ะคุณผู้ฟังถูกไหมหรือถ้าเกิดว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือไปซื้อน้ำตามร้านสะดวกซื้อต่างๆก็ให้สังเกตเครื่องหมายอย.และ จี เอ็ม พี เหล่านี้ไว้ด้วยนะคะคุณผู้ฟังสำหรับอาการของโรคที่ติดต่อจากการดื่มน้ำหรือว่ารับประทานอาหารอย่างเชื้อ “โนโรไวรัสนี้นะคะจะบอกว่าอาการที่พบเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโรคอาหารเป็นพิษค่ะก็คือจะมีอาการแบบว่าอาเจียนรุนแรงปวดบิดปวดท้องท้องเสียมีไข้ต่ำๆผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อชนิดนี้ส่วนใหญ่อาจเกิดภาวะขาดน้ำได้ด้วยนะคะฉะนั้นข้อแนะนำในการรักษาเบื้องต้นก็คือให้ดื่มน้ำสารละลายเกลือแร่ค่ะหรือว่า โอ อาร์ เอส เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำที่อาจจะส่งผลให้เกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตได้นะคะแต่ถ้าหากว่าดื่มสารละลายเกลือแร่ไปแล้วเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นเลยหรือมีอาการรุนแรงอยู่อย่างเช่นการถ่ายอุจจาระเป็นน้ำหรือว่าถ่ายอุจจาระออกมาเป็นมูกเลือดหรือบางครั้งเนี่ยมีอาการแบบอาเจียนออกมาเยอะมากๆเลยปากแห้งปัสสาวะออกน้อยหรือว่าปัสสาวะไม่ออกรวมไปถึงหายใจหอบเหนื่อยอันนี้ถือว่าอันตรายนะคะควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษาโดยด่วนและถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมโทรไปได้เลยค่ะที่สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองค่ะ